สวัสดีครับอยู่กับผมช่องธ.พรจันทร์ดั้มซิ่งครับ วันนี้ เริ่มเข้าสู่ปลายฤดูแล้ว เกี่ยวข้าวปลายฤดูแล้วครับ ข้าวเริ่มจะหมดนาแล้ว ลุยน้ำมาเยอะครับวันนี้ มาเจอข้าวล้มนาโคกน้ำแห้งครับ ก็พอได้อยู่ ชมการเกี่ยวครับรถ ขนาดกลางๆหน่อยนะ รถที่เข้าปีที่4ครับ ยังไม่เคยงอแง เปลี่ยนแต่ตะแกรงครับตะแกรงจาก4หุนเป็น6หุน เอาชมมาต่อครับ โอ้เร็วครับเร็ว เดินตามไม่ทัน ข้าวก็เริ่มจะหมดแต่ไม่รู้ว่า เจ้าต่อไปจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะ มีงานต่อครับ ที่เหลือก็งานเก็บประมาณสัก ไม่น่าถึง100 ไร่หรอกครับ ไม่น่าถึง100 ไร่ แต่ไองานตัวน่าจะเพิ่มมาก็น่าจะถึงอยู่ วันนี้เกี่ยวอยู่อำเภอนางรองครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เสี่ยบอมครับเสี่ยบอม บ้านบุตรซุม ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรอง ชมกันต่อครับยาวๆครับ ความจริงต้องเกี่ยวฝั่งนู้นครับแต่ว่าเห็นผมถ่ายกล้องก็เลยมาฝั่งนี้ครับ ธรรมดาต้องเอาสายพานออกนอก แต่ว่าเห็นผมถ่ายก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเกี่ยวฝั่งนี้ก็ได้ จัดว่าคล่องครับจัดว่าคล่อง เกี่ยวเร็วแต่ว่าข้าวไม่ออกนะครับข้าวไม่ออกตูดไม่ร่วงไม่อะไรเท่าไหร่ครับ FC เยอะครับ FC จะกลับมาฝั่งนี้ไหม ไปฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวสักพักก็จะได้ไล่ตีหนูแล้ว โอเคครับ สวัสดียามเย็นครับผม แสงสุดท้ายแล้ว มาแล้วครับผม สวัสดีครับ